สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับกับผมอีกหนึ่งคลิป สูตรนี้ มาสามตัวบน ชุดเดียว ผ่านมานะครับหกเก้าหก แปดเก้าแปด และสำหรับงวดใหม่นะครับก็ตามนะครับเด่นสุด ก็ลองมาติดตามดูนะครับก่อนชม สูตรสามตัวบน สามตัวชุดเดียวนะครับก็โปรดมาฟังคำเตือนกันนะครับ คำเตือนข้อมูลคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายนะครับ เออคุณครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะทำระยะสั้นๆเลยนะครับคุณครับ เพราะว่าเลขวิ่งเลขอะไรต่างๆนะครับกระผมก็ให้ไป มาก <laughs> แล้วนะครับคุณครับมาตามดูชุดนี้นะครับซึ่งเอาแค่ระยะ คุณครับแค่สามงวดแค่นี้นะครับ นะครับมันได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยเลยนะครับก็ลองติดตามดูหน่อยนะครับคุณครับ ตัวแรกนี่เราได้อะไรครับเริ่มเลยนะครับคุณครับเนี่ยเราได้เจ็ดนะครับ สี่กับสามเป็นเจ็ดนะครับทีนี้เราจะใช้วางเก้ามานะครับเก้า อย่างนี้นะครับเราวางเก้าไว้อย่างนี้นะครับแล้วตัวนี้นะครับได้อะไรครับได้เก้า เราวางเก้าไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้แปดนะครับเราวางเก้าไว้นะครับคุณครับแบบนี้นะครับเราวิธีทำนะครับนี่เราคือมันเป็นหลักร้อยนะครับเรามาทำหน่วยสิบก่อนนะครับก่อนที่เราจะเอาหลักร้อยเข้ามายิงนะครับมันแค่สามงวดแค่นี้เองนะครับ เลขตัวนี้นะครับคุณครับตัวนี้มันเข้ามาจากนี่เลยนะครับเริ่มตั้งแต่นี่นะครับเนี่ย ตั้งแต่แปดนะครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชี้แจงคุณนะครับมีตั้งแต่แปดออกอะไรครับเนี่ยแปดห้าสอง แปดหกห้า สามห้าหกมาจนกระทั่งถึงนี่นะครับยังไม่หลุดเลยนะครับคือเราใช้ตัวนี้นะครับแปดแล้วก็ไปบวกกับสามนะครับคือเอาสามมานี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับเรามาใช้ในงวดนี้นะครับก็คือหลักร้อยที่ออกเก้าเจ็ดแปดนะครับให้มันออกที่เก้า ออกที่หกเก้าหกนะครับนะครับแล้วก็งวดที่แล้วนะครับมันใช้หกงวดนี้เราใช้แปดนี่นะครับคุณครับก็คือสูตรตัวนี้มันยาวนะครับทีนี้เราจะย่อมาแค่นี้นะครับและสำหรับในสูตรคู่ท่านก็ได้เห็นเลยนะครับเราใช้ไปนะครับมันเพิ่งเข้าสดๆเลยนะครับสำหรับคู่ตัวนี้เพราะมันกำลังแรงดีนะครับคิดว่ามันคงจะอยู่นะครับเรามาดูนะครับในสูตรที่สองเราหาหน่วยสิบนะครับคุณครับตัวนี้เราได้อะไรครับ ได้ที่สองนะครับเก้า สอง ทีนี้เราจะใช้ย่อขึ้นไปนะครับคือเอาสี่มาวางไว้อย่างนี้นะครับสี่ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้สี่มาย่อไว้ตัวนี้ก็เอาสี่มาย่อไว้อย่างนี้นะครับคุณครับ สองออกหรือไม่นะครับถ้าสองไม่ออกนะครับมันก็ออกหกอ่าหก ทีนี้เราจะใช้หกตัวนี้นะครับมาหาคู่ก่อนนะครับหาคู่ก่อนนะครับก็เราได้จากตัวไหนนะครับที่เรามาตั้งนี้นะครับก็คือเลขหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน แล้วก็เลขท้ายนะครับคุณครับบวกกันกันร้อยกันอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ใช้แปดแปดมาท่านก็คงได้เห็นหลายคลิปเลยนะครับแต่ทีนี้เราจะจับหลักร้อยมาใส่หน่วยสิบเขาอย่างนี้นะครับก็เราได้อะไรครับมันสองคู่นะครับตัวนี้เก้าหกอ่านี่นะครับเนี่ยคุณครับมันศูนย์เจ็ดไม่ออกนะครับเนี่ย อ่านะครับมันออกที่ตัวนี้นะครับเก้าหกพอเราเอาหกเนี่ยตัวนี้มาดึงคู่นะครับอ่ามันเอามาดึงคู่ของเขาออกไปนะครับคือได้เก้าหกอ่านะครับและทีนี้นะครับเราจะใช้อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือตัวของเขาบวกของเขาเองนะครับตัวนี้ก็เข้ามาตั้ง เจ็ดแปด งวดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยนะครับก็คือเอาเลขท้ายนะครับที่ออกตัวนี้นะครับเนี่ยมาตั้งอย่างนี้นะครับ ดูนะครับ เจ็ด แปดนะครับแล้วก็บวกด้วยเจ็ด แปดอย่างนี้นะครับได้สี่กับหกอ่านะครับคุณครับเราได้ศูนย์เราใช้เก้าเป็นโค้ดนะครับตัวนี้ใช้เก้าหมดนะครับจะใช้เก้าวางไว้อย่างนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ใช้เก้าอย่างนี้นะครับเนี่ย อ่านะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัวบนมันอ่าตัวเก้านะครับเก้า นะครับเก้า เก้านะครับเนี่ยเอาเก้าเอาเก้าไปบวกกับศูนย์เราได้เก้านะครับคือต้องใช้ย่อขึ้นไปเนี่ยนะครับทีนี้นะครับเราได้ทั้งเก้าทั้งหกนะครับเนี่ยเก้า หกคือไม่ต้องไปมองเจ็ดเลยนะครับทีนี้แล้วก็เอาหลักร้อยตัวเดียวนะครับหลักร้อยนี่คือชี้ขาดตัวเดียวนะครับมันเข้ามาเจ็ดแปดงวดเลยนะครับก็ได้หกอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยหก ครับเนี่ยหกนะครับมันชนกันแบบนี้นะครับแล้วก็หกลงมาอย่างนี้เลยนะครับลงมาอย่างนี้นะครับมันก็ถูกที่ ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยมันออกไปที่ หก เก้า หก เออลองเอาสูตรแบบระยะสั้นๆอย่างนี้นะครับคุณครับมาใช้นะครับเออแล้วก็มาดูงวดที่แล้วนะครับที่มันได้อย่างนี้จริงๆหรือไม่นะครับเราแค่สามงวดนะครับเพื่อไม่ให้คุณได้เบื่อนะครับเพราะว่าถ้าอยากจะรู้นะครับเพราะเลขเราทำมาหลายสูตรแล้วนะครับ บางคุณคุณก็บอกว่าทำหลายสูตรแล้วมันจะมั่วไปหมดมันจะอะไรไม่ได้คุณครับเราไม่ทราบเลยนะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับไม่ทราบจริงๆไอ้นี่มันหลักร้อยนะครับเนี่ยร้อยนะครับตัวนี้ย่อไว้เลยนะครับร้อย คุณครับนี่ร้อยนะครับเนี่ยงวดที่แล้วนะครับมันก็แปดมันก็มาร้อยนะครับเนี่ยร้อยนะครับเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับแต่เรายังไม่อยากจะทำให้ก่อนเนี่ยกลัวมันสับสนไงครับตัวนี้เราได้อะไรครับเนี่ยเราได้เก้าอ่า อ่านะครับเนี่ยเก้าแล้วเอาสี่มาวาง อ่านะครับ หกกับสามอ่าแล้วเอาสี่อ่ามาวางนะครับทีเนี้ยอ่า ได้เก้า นะครับเก้าออกหรือไม่นะครับถ้าเก้าไม่ออกมันก็สามใช่ไหมครับเนี่ยผลปรากฏสามไม่มานะครับมันมาเก้าก่อนนะครับเนี่ยมันมาเก้ามาเก้านะครับเพราะสูตรตัวนี้ยังชี้แจงไปแล้วนะครับมันเข้ามาโอ้นะครับแปดแล้วแปดอีกยังเข้าเลยนะครับคุณครับสามไม่มามาเก้าทีนี้เราได้แปดเก้าแล้วเรามาดูคู่ของเขานะครับ เราได้อะไรครับ แปด เจ็ดเนี่ยนะครับเนี่ยบางทีเราไปหลงนะครับเราจับแปดเก้าเจ็ดนะครับแต่ทีเนี้ยเราจะใช้ตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยตัวนี้ดึงคู่ออกก็คือเก้า แปดใช่ไหมครับเนี่ยเก้าแปดทีนี้หลักร้อยของเราเนี่ยมันวิ่งลงมาแล้วนะครับเนี่ยวิ่งลงมานะครับผ่านตัวนี้ถึงอ่ามันไม่ได้แปดกับสามมันเป็นตัวแทนเขาไม่ออกนะครับมันเป็นตัวแทนตัวเกิดนี่มันก็ได้ตัวนี้เลยนะครับและตัวนี้ของเรานะครับเลขที่เอาตัวนี้ลงมาลองลองดูนะครับคุณครับได้อะไรเนี่ย เก้าหก อ่าหกนะครับเก้าหกบวกเก้าหกของเขานะครับเราได้แปด กับสองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเราได้ศูนย์เนี่ยมันได้ตัวเก่าเห็นไหมครับมันยังออกเลยนะครับเก้าเนี่ยเราเท่ากับเราดึงเก้าตัวเดียวเลยใช่ไหมครับเนี่ยดึงเก้าตัวนี้นะครับมันก็ออกตัวนี้นะครับเนี่ยดึงนะครับก็ออกไปที่แปด เก้า แปดนะครับเลขออกง่ายนะครับเพราะสูตรตัวนี้นะครับที่ชี้แจงไปแล้วนะครับเข้ามาตั้งแต่ออกที่แปดห้าสองนะครับจนมากระทั่งถึงบัดนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับสองตัวมาตัวนะครับสูตรตัวนี้และมันมาเข้าล็อกตัวนี้นะครับท่านหนึ่งมันออกลำบากเหลือเกินนะครับก็คงจะเป็นห้านะครับอ่าเรายังไม่ต้องทำหลักร้อยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราสับสนนะครับก็มาดูตัวนี้ก่อนนะครับเราได้อะไรครับสิบแปดแล้วได้หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยหนึ่งตัวล่างนะครับถ้าหนึ่งไม่ออกมันก็ห้าใช่ไหมครับท่านชอบหนึ่งท่านก็จัดไปเลยนะครับหนึ่งแต่อ่าก็ผมนั้นชอบห้านะครับคือคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะอาจารย์ทำไปหลายสูตรแล้วมันห้ากับศูนย์นะครับถ้าหากห้าไม่ออกตัวนี้มันออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์มากับอะไรนะครับก็ต้องมาตามในคลิปหน้าอีกเลยนะครับคุณครับตอนนี้เรามาฟันที่ห้ากันก่อนนะครับห้าแล้วมาดูคู่ออกของเขานะครับเราได้ตัวไหนนะครับ ก็เราได้ที่สอง อ่าใช่ไหมครับเนี่ยสองแล้วก็สี่เนี่ยนะครับอาจารย์ทำไปแล้วนะครับเนี่ยงวดที่แล้วมันออกล่างนะครับตัวนี้แปดเจ็ดออกล่างตรงๆนะครับเนี่ยแปดเจ็ดนะครับข้างบนมันออกตัวนี้นะครับงวดนี้มันสาม ห้านี่นะครับเอามาทวนอีกครั้งนะครับเดี๋ยวท่านจะลืมไปนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยถ้าหนึ่งไม่ออกนะครับหนึ่งเราก็ต้องเดินมาหาหาหนึ่งจนได้นะครับแต่ทีนี้เราชอบห้าเพราะเลขเขากำลังออกอย่างนี้นะครับห้าอ่ามันก็มีห้าตัวนี้อ่านะครับแล้วทีนี้เราไปดูหลักร้อยเราได้อะไรครับ เราได้เจ็ดเนี่ยนะครับเจ็ด ทีนี้นะครับเจ็ดเราจะต้องเอามายิงตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเจ็ดเอามาลงมาตัวนี้นะครับจะเจ็ดสองสี่อ่าลองกันไว้ตัวหนึ่งก่อนก็ได้นะครับกันบอร์ดนะครับแต่ตัวนี้มันวิ่งสามนะครับอ่าถ้าสามไม่มานะครับมันมาสองเพราะสองก็วิ่งแซงตัวนี้เหมือนกันนะครับเลขตัวนี้เราใช้ตัวนี้มาบวกนะครับเนี่ย เก้า แปด เก้าแปดครับเราได้แปดกับหกนะครับคุณครับเราได้สี่เนี่ยนะครับเลขวิ่งตัวเดียวก็คือสามเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะมาหรือไม่นะครับคุณครับสามนะครับเนี่ยก็คือตัวเดียวเลยนะครับเนี่ยนะครับมันจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับคุณครับ กระผมนั้นไม่รู้จริงๆนะครับเลขนะครับเราทำไปตามสูตรที่มันเคยออกมาอย่างนี้นะครับ และไอ้สูตรที่ว่าถ้าห้าไม่ออกนะครับมันอ่ามัน มันนี่ห้าสามไม่ออกว่ามีเก้าหนึ่งอยู่นะครับคุณครับเราก็ยังกลัวอยู่นะครับเพราะตัวนั้นมันเก้ากับสี่ไอ้ตัวตัวนี้ถ้าหากว่าเราขาดเก้ากับสี่นี้เราก็ไม่ค่อยอุ่นใจถ้าสี่เขาก็อยู่ตัวบนนี่นะครับเนี่ยสองสี่ก็เจ็ดสองสี่ อ่าสามพวกนี้จะต้องหลุดทันทีนะครับสามกับแปด สามกับแปดนี่วิ่งมาโอ้มากเลยนะครับสามกับแปดนะครับสามกับแปดนี่มันวิ่งมาจากนี่เหมือนกันนะครับส่วนสี่กับเก้าสิครับคุณครับเนี่ยจากนี่มาเลยนะครับเนี่ยเลขย้อนงวดนะครับไม่มีพลาดเลยนะครับก็น่าสนใจจริงๆนะครับเนี่ยจากนี่มาเลยนะครับมันยังไม่พลาดนะครับก็ ที่ชี้แจงไปนะครับหลายคลิปแล้วนะครับสี่กับเก้าถ้าสี่ออกเขาก็ออกคู่บนนี่นะครับคุณครับเพราะยังน่ากลัวอยู่นะครับเพราะสูตรวิ่งเราวิ่งสองในสูตรนั้น มันจะดับเจ็ดตัวนี้หรือไม่นะครับเลขบางครั้งมันวิ่งชนกันเนี่ยนะครับถ้ามันมาสองกับเจ็ดเลยนะครับเราก็ยังหวั่นใจนะครับอย่างนี้เลยเห็นครับเนี่ยนะครับก็สองเจ็ดสองสี่ ถ้าเจ็ดมาหลักร้อยจริงนะครับตามที่เราทำหลักร้อยตัวนี้ย้อนไปก็เข้านะครับแต่นี่เราเอาตัดมาแค่นี้เอาสูตรแบบชนิดที่ว่าลำบากลำบากหน่อยนะครับคือสูตรพวกนี้มันจะหลุดลำบากนะครับก็เลยต้องเอามาอย่างนี้นะครับให้เรารู้ว่านี่คือหลักร้อยเอามาอย่างนี้ก็ถูกนะครับหกเก้าหกนะครับเอาหลักร้อยแปดมายิงตัวนี้นะครับแปดแปดเจ็ดไม่ออกออกแปดเก้าแปดนะครับก็แปดเจ็ดยังแถมล่างไปเลยนะครับหากงวดนี้สองเขายังมาจริงนะครับก็ ตัวนี้ก็คงจะไม่ต้องมีเจ็ดนะครับเดี๋ยวท่านจะ เอาสามตัวไปแล้วก็ไม่ได้ตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ระวังนะครับเพราะมันออกแปดเจ็ดล่างไปแล้วนะครับอาจจะออกสองสี่ล่างก็ได้นะครับตัวบนก็ถ้าหากสามเรายังมานะครับสามในสูตรตัวนี้นะครับมันก็วิ่งตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมาหลายงวดนะครับเก้าแล้วเก้าอีกนะครับเป็นตองเก้านะครับตัวนี้นะครับอย่างงวดก่อนก่อนที่จะออก เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดนี่นะครับคุณครับมันก็ได้ตองเหมือนกันนะครับเราสี่หกมาตั้งอย่างนี้นะครับสี่หกนะครับสี่หกเอ่อเราได้อะไรครับแปดกับสอง ศูนย์เนี่ยคุณครับเห็นไหมเราเก้ามาอย่างเงี้ยครับมันก็วิ่งที่เก้านะครับมันไม่ไม่พลาดเลยนะครับสูตรตัวนี้น่าน่าจับตานะครับงวดนี้มันสามตัวเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็ขอให้เขาเกาะคู่กันทั้งหมดรวมนะครับรวมแบบนี้เลยนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้าหรือเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าไปนี่มันก็มันไม่มีคู่หนึ่งห้านะฮะสำหรับอันนี้นะครับเพราะหนึ่งกับห้าเขามาตัวเดียวยังไม่เคยเกาะคู่เลยนะครับตั้งแต่ทำมาตั้งแต่ออกแปดห้าสองแล้วก็แปดหกห้ามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งถึงงวดที่แล้วนะครับมันก็เราได้ตัวนี้ไหมครับเนี่ยเก้ากับสามก็ยังออกเก้าตัวบนนะครับถ้าว่าเลขเขาออกแบบฟันฟันเปลืองปลานะครับฟันปลาอย่างเงี้ยนะครับงวดนี้ก็คงจะห้าตัวเดียวนะครับเจ็ดห้าหรือเขาจะออกสามห้าเจ็ด มันมันตอนนี้เราฟันธงตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับคุณครับ เราฟันธงเจ็ดเป็นหลักร้อยเพราะเข้ามาหลักร้อยตอนนี้นะครับก็ขออย่าเพิ่งหลุดไปอยู่หลักไหนเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะนำแนวทางแบบนี้นะครับมาให้คุณได้ลองเอาไป พิจารณาดูนะครับคุณครับถ้าชอบใจแล้วก็ค่อยนำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าหากยังไม่ถูกใจนะครับก็โปรดได้ชมเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะครับพอเลขทุกชุดนะครับที่ทำไปนะครับล้วนแล้วแต่เป็นเลขที่ มาจริงๆนะครับแล้วก็มีที่มาด้วยนะครับไม่ได้ไปเอายกเมฆจากตัวไหนมาเลยนะครับมันแล้วแต่คุณจะชอบหรือไม่ชอบหรือไม่ถูกใจมันก็แล้วแต่นะครับโดยเฉพาะเลขที่เราไม่ค่อยชอบเนี่ยมันชอบออกตามหลังเราเสมอนะครับนะครับก็ก็นะครับเอาแค่สามงวดเท่านั้นนะครับก็คงจะหวังว่านะครับเพราะเป็นเลขตามที่เราเขียนโลโก้แล้วก็ขึ้นโลโก้ว่ามันเลขสามตัวบนชุดเดียวนะครับอย่างเช่นหกเก้าหกก็คือตัวนี้นะครับหกเก้าหกแล้วก็งวดที่แล้วก็แปดเก้าแปดงวดนี้นะครับเจ็ดสามห้าจะมาให้เราหรือไม่นั้นก็ได้โปรดพิจารณานะครับสำหรับคลิปนี้ จากลาท่านเพียงเท่านี้นะครับติดตามต่อไปนะครับในคลิปต่อไปว่าเราจะมีเลขวิ่งชุดไหนถูกใจแล้วค่อยจัดถูกใจแล้วค่อยเอ่อเอาไปเป็นแนวทางนะครับ